ขออนุญาตนะคะ สถาบัน Pojacademy คืออะไร และมีวัตถุประสงค์อะไรนะคะ ขอบคุณค่ะ
คุณครับคำถาม สถาบัน Pojacademy เป็นสถาบันเพื่อปลดล็อก ทุกๆปัญหาชีวิตของมนุษย์ โดยเราใช้กฎModelและกฎมิติเวลาในการปลดล็อก และเราได้สร้างแพลตฟอร์มบนเว็บไซต์ Pojacademy ดอท คอม วัตถุประสงค์ของสถาบัน Pojacademy หนึ่ง เพื่อให้คนเข้าใจกฎModelของตัวเอง นี่คือสำคัญ สอง ให้คนเข้าใจกฎมิติเวลา ซึ่งเป็นตัวทำร้ายและตัวเปลี่ยนให้มนุษย์ คนเราเป็นคนดีคนเลวคนชั่วรวยจน นี่คือหลักของ